เสียงดังจังเลย ผมสลวยดีจังเลย เอาแต่ผมดอกเอื้อย
หน้าเปลี่ยนเนี่ย
เออ
หน้าเปลี่ยนเลย
อันนี้มันบ่แม่นสีทองนะ แม่นบ่เอื้อย
มันจะออกเป็นน้ำตาล
เออ มันเป็นสีออกน้ำตาล
บ่แม่นทองแบบทอง
เขาเอิ้นน้ำตาลหยังก็ น้ำตาลเข้มบ่
ไม่ มันออกน้ำตาลแบบพวกโทนคาราเมลเห็นไหม
เออ
แล้วก็ออก
เพราะว่าถ้าสีทองมันก็
โทนทองอยู่ แต่ว่าไม่ทองแบบ
ไม่เยอะ เออ คือมันเป็นสีของมันโดยตรง สีของ ถ้าประกายทองมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ประกายทองนั่นหัวไอ้น้องนั่น ไอ้เก๋นั่น
เออ
ที่มัน นั่นน่ะ หัวไอ้นั่นน่ะ
ประกายทองมันสิบ่อันเก่าของอำพรเหรอ
ใช่ ใช่ อันนั้นทอง
เออ
ทองปลายนั่น
แต่อันนี้มัน
อันนี้ปิดลงมานิดนึง
อันนี้ปิดท็อปลงมาให้มันกลมกลืนกับผม
ใช่ ใช่ นั่นแล้ว
แต่ถ้า เขาเอิ้นหยังก็ ถ้าเฮ็ดช่อเหรอ เอาสีประกายทองแบบนั้นงามเด้บัดนี้
ไฮไลท์เป็นนั่น
เออ ไฮไลท์แบบนั้นงามเด้บัดนี้
ไฮไลท์
เออ มีเธอก็มา ค่อยมาเฮ็ดไฮไลท์เอา เป็นช่อ เขาเอิ้นช่อ
ช่ออะไร ไฮไลท์มันตกเป็น
ช่อ ก็ช่อตัว เออ
พี่จุ๋ม
เขาเอิ้นไฮไลท์ก็ช่อ
ใช่ ช่อ
เพื่อสิเอากี่ขั้นแม่นบ่ล่ะ เออ
เอากี่ขั้น
เอา บ่ผิด
เป็นชั้นแม่น แม่น
บ่แม่น
เป็นชั้นหรือเป็นขั้น
เออ เธอจะเอากี่ช่อ
ชั้นชั้นล่าง
ใช่ ทั้งหัวเนี่ย
เธอจะเอาทั้งหัวล่ะ ก็อีกแบบหนึ่ง
บ่อยากได้ทั้งหัว อยากได้
นิดหน่อย
เออ
เออ เธอก็ค่อยมาคุยกับเพิ่นเอา เฮ็ด เขาเอิ้นเติมเนาะเอื้อยเนาะ
ให้มันสว่างขึ้นไปอีก
เออ ให้หน้าสว่างไปกว่านี้อีก แต่ตอนที่เฮามาเฮ็ดตอนนั้น อันนั้นประกายทอง
ทอง
เออ อันนี้พี่จุ๋มเลาบ่ได้เอาประกายทองให้เด้นี่ เลาเอาไอ้หยังเกาะ บ่หั้น
เพราะว่าสีปลายมันมากไง
เออ ปลายมันถอกแฮง
ถ้างั้นมันจะบ่ติดเลย
เออ
เพราะเฮาบ่ได้ฟอกไง เพราะเราไม่ได้ฟอก
ถ้าฟอกมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
โอ้ย บ่ไหวดอกฟอก
เออ ผมเสีย
ใช่
ถ้าฟอกอีหลีผมเธอบ่ได้อยู่ฮอดปานนี้เด้
อันนี้ไม่ได้ฟอก
เออ อันนี้เฮาเล่นสี เฮาเล่นสีแบบเฮาบ่ได้ฟอก ก็ถือว่าติดนะ
พี่ไม่ได้ใช้ไฮโดรเจนแรงนะเนี่ย พี่ใช้แค่ 9% นะ
เออ ก็ถือว่าติดนะเนี่ย
พี่บ่ได้ใส่ 12 เลย
แต่ถ้าหน้าสิสดใสมากขึ้นกว่านี้ ถ้าจะเอาคักกว่านี้ เธอต้องมาเฮ็ดช่อ เติมช่อมาก็ปิ๊งเลย
ไฮไลท์
เออ
แบบช่อ
เขาเอิ้นไฮไลท์
กระจาย ใช่
ช่อแค่ข้างเทิงนี่ก็เหลือแล้ว ก็สวยแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
เพราะว่า เออ พ่อมักปล่อยผม
ใช่
ชอบปล่อยผม
แค่ช่อนี่ ช่อ เอาเชิงข้างเทิงเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วเธอ
ก็สว่างอะเนาะ ผมมันจะบ่เสีย ผมมันจะ
แม่น
ไม่เป็นไร
อันนี้หน้าเธอก็ใส
แม่แต่เฮ็ดกับพี่จุ๋มไปรอบนั้นก็บ่เป็นหยัง ก็บ่เป็นอีหยังมากมาย
ก็อย่างน้อยแค่ตัดปลายเล็กๆ หน่อยๆ ตัดผมอันนั้นปลายออก
ตัดปลายกับบักโดนหนึ่งเดี๋ยวเล่มเท่านั้น
เออ แต่เปลี่ยนสีแบบนี้ก็สวย ก็หน้าตาก็สว่างกว่า
ก็เปลี่ยนนะ
สว่างกว่าดำอะ เว้าง่ายๆ ซะเนาะ
แม่น
ตอนไอ้
ตอนดำมากอีหลี
ดำ เออ ตอนมาน่ะดำแฮงนะเธอ เออ
ดำแฮงเนาะ ดำแบบดำลึกเลยอะ ดำ
ดำแบบป่าดำเลยอะเธออะ